และนี่คือสภาพของผมนะครับ เมื่อผมฟาร์มนอกรอบอีกเกือบ 2 วันเลยนะ ผมลงมาจนถึงด่าน Desert City แล้วนะตอนนี้นะครับ ผ่าน quest ในระดับ Easy Normal Hard แล้วนะครับ จนตอนนี้มาอยู่ที่ quest ระดับ Hell เลยทีเดียวเชียว ใช่ครับ ระดับนรกนะตอนนี้มันไม่ยากแล้วครับ แต่ช่วงแรกแม่งเอ้ย โคตรยากเลยนะครับ กว่าจะผ่านได้สักรอบหนึ่งตายไปหลายรอบมากๆเลยนะฮะ
ร้าน EZCry Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ID ไก่ตันสุดคุ้ม ใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
ก็ทะเลทะโหลหวัดดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Dungeon Fighter อันนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นะ แต่ว่าผมเล่น map นี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะฮะ มันดูได้ไหมว่าเราเล่นไปขนาดไหนแล้ว ดูได้ไหมครับ น่าจะมีให้ดูอยู่ถ้าจำไม่ผิด โอเค ช่างมันแล้วกันนะคุณผู้ชม หาบทเจอ โอเค เดี๋ยวมาส่ง quest ของเจนามิก่อน ก็คือ quest ที่มันเป็นอันนี้นะฮะ ระดับ Hell ผมผ่านระดับ Hell ไป 515 รอบเลยนะ เรียกได้ว่าผ่านแบบซุ่มซุ่มซุ่มเลยคุณผู้ชมรัวๆฮะ ส่ง quest เจ๊ก่อนครับ ได้ gem มา 200 แน่นอนครับ ต่อไปครับเจ๊บอกว่าให้เราเนี่ยผ่าน dungeon ครับ 15 ครั้ง แต่เจ๊ไม่บอกนะฮะว่าเป็น dungeon ระดับไหนหรือว่า dungeon อะไร หมายความว่า dungeon อะไรก็ได้นั่นเองนะทุกคน แล้วเดี๋ยวก่อนจะเคลียร์ quest นะครับผมคิดไว้ว่าผมเนี่ยจะมาสุ่มอาวุธครับของด่านล่าสุดที่ผมสามารถไปได้ ตอนนี้ก็น่าจะสุ่มอาวุธพวกนี้ได้นะ ทุกคน อันไหนคืออาวุธที่มันดีสุดนะตอนนี้ของเรากัน น่าจะของด่านนี้นะ Frozen Fortress นะครับทุกคน เราจะสุ่มดาบนะฮะ ดาบเป็นเงาแบบนี้ น่าจะเป็นเงาของหนวดขาวนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะสุ่มตรงนี้สักพักนึงก่อน แต่เดี๋ยวนะ ของในตู้มันไม่ใช่ง้าวนี่ อ๋อ นี่ครับบิเซนโต เป็นระดับ epic แค่นั้นเองนะฮะ ของหายากก็จะเป็นพวกนี้เนาะ ซึ่งใช่ครับ ผมไม่ต้องการบิเซนโต ผมต้องการของหายากครับ ฉะนั้นผมจะสุ่มสักพักนึงก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ น่าจะต้องใช้เวลาแบบยาวนานเลยนะ เพราะว่าโกผมนะครับ มีอยู่ 300 กว่าล้านครับทุกคน โคตรเยอะ โอเคครับ ผมเพิ่งเห็นนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ดาบมาแล้ว 3 เล่มนะครับ เป็นดาบระดับ mythical นั่นเองนะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าดวงโคตรดี เพราะว่าปกติเนี่ยผมได้แทบจะไม่เคยถึง 3 เล่มเลยนะ ฉะนั้นนะครับเราก็จะจัดการเลยคุณผู้ชม รวบรวมให้มันกลายเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันเนาะ รู้สึกว่าผมจะยังไม่เคยอัปเกรดเลยนะ หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวลองอัปเกรดดูครับ กดตรงนี้นี่แหละครับ confirm ครับ อัปเกรดให้ดูซิเป็นไง อ๋อ นี่ครับ มันจะมี 1 ดาวขึ้นตรงนี้นะฮะ damage 300,000นะครับ ปกติ damage มันเท่าไหร่นะ อันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะว่าลืมดู เดี๋ยวจัดการบวกมาหน่อยนะครับ ฟิวชั่นกับของอย่างอื่น โอเค fuse select ไปเลยครับ โอ้โห Attack บวกอีก 30,000 บวกโคตรเยอะ ของพวกนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยฟิวชั่นใส่หมดเลยนะทุกคน คือผมแทบจะยังไม่ได้ใช้ดาบเลยนะทุกคน โอ้ ดาบมีแสงด้วยเหรอ ถ้าตีบวกดาบมันจะมีแสงวะทุกคน เท่มาก น่าจะสุ่มให้ได้แบบเยอะๆนะฮะ ไม่รู้ว่าทำอีกดาวได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย เหมือนจะยังทำได้นะ แต่ว่าน่าจะต้องใช้แบบ1ดาว3อันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ใครที่รู้เนี่ยช่วยกันตอบได้นะครับ ว่าแต่ cosmetic เรามีให้สุ่มเพิ่มหรือยังตอนนี้ โอเค มีอยู่ครั้งเดียวครับ โอ้ อันนี้มันเป็นชุดไคโดไม่ใช่หรอ เดี๋ยวลองสุ่มดู สุ่มได้ครั้งหนึ่งเกลือไหมเนี่ย โอเค ทุกคนครับ เกลือโหมด easy ก่อนนะครับ ยังไม่เคยลงเลย dungeon นี้ dungeon นี้เดี๋ยวนะคุ้นๆนะฮะ เหมือนมารีนฟอร์ดเลยตรงนี้ เหมือน dungeon นี้เราจะต้องเคลียร์ไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ dungeon คือสวยมากทุกคน โอ้ ตื่นตาตื่นใจมาก dungeon นี้โหตีไม่ค่อยเข้าแฮะ ถ้าใช้เป็นดาบ ดาบตีไม่ค่อยเข้านะทุกคน แต่ว่าพอได้อยู่ ค่อยๆตี skill แล้วกัน ปึ้ม มันจะมา3 wave เหมือนเดิมเนาะ ปึ๊บ ดีหน่อยนะฮะ เป็นฐานเรือ แต่ว่ามันมีตัวยิงปืนด้วยนี่ดิ ไม่ชอบเลยครับ ไม่ชอบมันที่มันตีไกลเลยนะฮะ มันน่ารำคาญมาก แดดไป ว่องไว เดี๋ยวลากมันมา รวดเดียวเลยแล้วกันนะทุกคน มากลุ่มเป็นก้อน ฮึบ ไม่โดนหรอด้านบน โห ยิงปืนสบายเลยนะหนุ่ม โอเค ใกล้จะถึงบอสแล้วครับ ถึงบอสแล้ว บอสเหมือนว่าจะเป็นคิซารุนะครับทุกคน ไม่สิ บอสมันอาโอคิยิไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่คิซารุ ผลแมกมาแบบนี้ แล้วไง โดนผล love ไปหน่อย ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เดททุกคน โห ผล love โคตรโหดอะ เอาดีๆ ผล love โหดมากเลยนะครับ ที่เราใช้อยู่ เดี๋ยวจัดการมอนพวกนี้ก่อน จิ้ม เรียบร้อยหมดครับ เคลียร์ เหมือนเลเวลจะขึ้นด้วยนะครับทุกคน ได้ของมาประมาณนี้นะฮะ ได้มาเป็นดาบโยรุจิวด้วย โคตรเท่ ไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับ มันคือ cosmetic หรือเปล่า ขอดูแป๊บหนึ่ง cosmetic ไม่เอ่ย เหมือนจะไม่ใช่นะทุกคน ไม่ใช่ cosmetic ด้วย อยู่ในนี้หรอ อ๋อ อยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ก็ไม่รู้จะใส่ทำไมนะทุกคน พลังมันลดนะฮะทุกคน พลังมันลดอะโคตรเซ็ง โอเค เดี๋ยวผมจะจัดการเคลียร์ด่านไปก่อนนะครับ ให้ครบ 15 รอบ ด่านเดิมนี่แหละ เคลียร์รัวๆนะครับ อาจจะลงเป็นในระดับ normal นะทุกคน แต่ว่าเราจะใช้เป็น auto fight จัดการนะครับ มันก็จะสะดวกมากขึ้น ของที่ drop ก็ประมาณนี้ let's go ครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ครบแล้วนะครับ 15 รอบ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ โคตรนานเลยครับทุกคน กว่าจะเคลียร์ครบนะฮะ ผมทำการใช้ดาบนะครับด้วย auto flight เนี่ยจนตอนนี้นะครับ mastery 74 แล้วเนาะถือว่าดาบก็แรงกว่าเดิมนะฮะแต่จริงๆแล้ว ผมคิดว่าผลปีศาจดีกว่ามากๆ เพราะว่าผลนี้มันตีไกลทำให้แบบเข้าถึงบอลได้เร็วมากๆนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูซิมันมี skill เพิ่มมาใช่ไหม skill ชื่อว่า Illusion Sword Dance นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองใส่แทน skill นี้แล้วกันDragon Strike นะครับ เอาออกก่อน แล้วก็ Illusion Sword Dance มาใส่แทนไหนดูซิ skill เป็นไงนะฮะ skill ตอนที่แบบเลเวล70 เลยเนาะ mastery นะฮะ ฮึบ ฮู้ หุย oh my god skill โคตรนานนะครับทุกคน ดีดีดี skill นี้ดีครับ ดีเลย ผมว่าน่าจะเป็น skill พวก ultimate นะครับ พวกแบบแรงๆเลยนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ จะได้ก็ต่อเมื่อเลเวล80 นะครับ mastery เนาะ ตอนนี้ mastery เลเวล74 แล้วนะครับ อีกนิดหน่อย เดี๋ยวอัพเลเวลเลยแล้วกันนะครับ เป็นเลเวล3เนาะ ประมาณนี้ ถ้าจะอัพต่อก็ต้องเสียนะฮะ เสียเพชรนั่นเองคุณผู้ชม oh my god โอเค เดี๋ยวผมจะจัดการอัพสักอย่างแล้วกัน อันนี้คืออะไรเอ่ย ดูแป๊บ โอเค ผมจะอัพอันนี้แล้วกันนะครับ อาซูราอันนี้ นี่เลยครับ เบรกเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็อัพต่อฮะ 1 2 3 4 นี่ครับ ตอนนี้ก็คืออัพถึงเลเวล10 แล้วนะฮะ คือแรงสุดแล้วของมันนะตอนนี้ อัพต่อไม่ได้นะคุณผู้ชม มันเขียนว่า coming soon เนาะ นั่นแหละ ตามนั้นนะครับ skill แรงแบบสุดๆแล้ว skill นี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ โอเค เป็น skill ที่ดีเนาะ มันแอนิเมชันค่อนข้างเร็วนะครับ work มาก โอเค รับ quest มาครับ เคลียร์ quest เลย แล้วก็ quest ต่อไปน่าจะให้ลง dungeon เหมือนเดิมเนาะ ใช่ไหม อุ้ยไม่ใช่ว่ะทุกคน quest นี้เสร็จเลยนะฮะ เขาบอกว่าให้ใส่ equipment นะครับ ที่เป็นระดับ Mysterious นะครับ 3 อันนะคุณผู้ชม ในเวลาเดียวกันก็ใส่ไปแล้ว quest ต่อไปนะฮะ เขาบอกว่าให้เรานะฮะ ผ่าน dungeon Frozen Fortress นะฮะ ในระดับ Easy quest แรกเคลียร์ครับ ไป quest ต่อไปครับ เดี๋ยวไปส่ง quest ก่อน quest ต่อไปนะฮะ คิดไว้ว่าน่าจะเป็นระดับ normal นั่นเองนะ ลุยต่อครับ normal quest ระดับ normal เคลียร์ครับทุกคน เรียบร้อย ไปส่ง quest กับเจ๊ต่อเหมือนเดิม สวัสดีครับเจ๊ เจอกันอีกครั้งแล้วนะ ส่ง quest ครับ ต่อไปนะฮะ ระดับ hard ชัวร์ป้าบลาบไก่ฮะคุณผู้ชม นี่ ระดับ hard จริงด้วยครับ ระดับ hard เนี่ยผมยังไม่เคยผ่านเลยนะ ฉะนั้นผมจะใช้เป็นผลปีศาจแล้วกันนะ เพื่อ make sure นะครับว่ามันผ่านแน่ๆ แล้วก็เดี๋ยวขอเคลียร์ของในกระเป๋าก่อนนะ ของโคตรเยอะเลยครับ ใส่อะไรเพิ่มได้บ้าง เหมือนจะใส่เพิ่มได้นะ ใส่อันนี้ได้นะครับทุกคน โอเค อัปเกรดเลยแล้วกันนะฮะ บวกไป 60 เลยครับ เพิ่ม Attack มา 7,000 critical อีกนะฮะ โคตรเยอะเลย ถ้าได้ระดับสูงกว่านี้น่าจะโคตรดีนะฮะ ดูในอีเมลก่อน อีเมลของก็เยอะนะฮะ โอเค รับมา ลองใส่ดู ใส่เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเค เข้าใจได้ โอเค รอบนี้จะใช้เป็นธนูนะครับคุณผู้ชม ผลปีศาจนั่นเองนะ Dungeon ระดับ hard เคลียร์แล้วครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าตายไปหลายรอบมากเลยนะครับเกือบไม่ผ่าน โคตรหลีชิดโคตรยากอ่ะคุณผู้ชมถ้าระดับนรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ผ่านแล้วเอาจริงนะครับโอเครับของรางวัลก่อนนะครับแล้วดูซิ quest ต่อไปนะฮะแน่นอนครับเป็นระดับ Hell แต่ว่าถ้าจะไปต่อน่าจะไม่ไหวแล้วนะคุณผู้ชมผมคิดไว้ว่าผมเนี่ยจะไปที่โซน PVP เนาะคืออยากจะรู้นะครับว่ามีคนเนี่ยเล่น PVP หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูว่ามีคนเล่นหรือเปล่านะครับโหมด PVP อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าใครเจ๋ง โอเคไป let's go ลุยครับ มันเป็นโหมด Battleground อ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมีคนอยู่ด้วยเลเวล 92ก็มาดิคุป น่าจะต้องลงมาด้านล่างหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าไม่ใช่ น่าจะใช่นะคุณผู้ชมตอนนี้ PVP rank เรานะครับเป็นระดับ E ลบเลยนะ ระดับโคตรต่ำอ่ะทุกคนคิดดูดิไม่มีค่าหัวเลยนะครับยังไม่ได้คิวใครเลยต้องรอคนลงมาก่อนนะครับ โอเคเหมือนมีคนมาแล้วครับทุกคนโอ้โหดีเลยมาหนุ่ม มาดิรออะไรเนี่ยฮะ มีคนมาแล้ว โอ้โหยังชั่วหน่อย ฮึบ นี่แน่ ฮึบนี่ยิงรัวๆยิงรัวๆฮึบเปลี่ยนอาวุธ ฮึบ ยิงยิงยิง เรียบร้อย1คิวครับได้ค่าหัวมา100เชดเคเฮ้ยเขามาอีกเหรอมา อย่าไปหยอง เราโจมตีไกลได้นะครับไม่กลัว มาเลยเลือดมันรีไปเนี่ยคุณผู้ชมเอาจริงโหมดนี้เหมือนเลือดจะไม่รีนะฮะ โจมตี1,000 เมตร โคตรแรง มีคนลงมาเพิ่มไหมไม่เห็นนะฮะมันจะมาแค่วันนี้ ฮึบบึ้มโดนไหม เรียบร้อย นี่แน่ได้มาอีก1คิวครับทุกคน ลงมาอีกไหมมาอีกครับอันนี้อีกคนนึงเหรอไม่ใช่คนเดิมเหรอหรือว่าคนเดิม น่าคนเดิมนะ ใช้ผลเหมือนเดิมเลยนะครับ เฮ้ยมีคนลงมาเพิ่มอีกแล้วอีกคนนึง ใครเอ่ยตรงนั้น ยิงไหม ยิง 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 อุ้ยอันนี้ระดับ S เหมือนกัน ฮึบถอย ถอยถอยเรารอสอยด้านหลังนะครับ โคตรเหลี่ยม โคตรเหลี่ยม ด้านหลังเท่านั้นนะคุณผู้ชม <laughs> นั้นเขาทำอะไรเอ่ยเขาชาร์จพลังเหรอ หุยโอ้โหโคตรแรงโดนพลังใครไม่รู้ เริ่มนัวแล้วครับทุกคน เรียบร้อยอีกหนึ่งคิวครับ โอ้ใครใช้ปืนวะน่ะบ้าแล้ว โอ้สยองจัด ดับไปอีกหนึ่งครับโอ้โหดับไปอีกหนึ่งครับ เดี๋ยวปืนยังค้างอยู่เลยโฮลี่ชิตตอนนี้เราเก็บไป4คิวเลยนะครับทุกคนค่าหัวเรา400แล้วนะฮะสุดยอดเลยโอ้โห เฮ้ยเราโดนอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ โดนโปก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกันกดไลค์ด้วยและถ้าชอบมากๆนะครับอย่าลืมครับฝากกันกด Subscribe ด้วยคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ